และ
และฉัน
对，就是นี่คือ
นี่คือน้องชาย
และ
และพี่สาว
不是不是姐姐
น้องสาว
และน้องสาว
พวกเขา
อืมเป็น
เป็นนักเรียน
对
พี่
不是
น้องชาย
อืม
อ้วน
<laughs> อ่ะ
น้องสาวไม่อ้วน
对
น้องชายชอบ
อืม
กินเนื้อ
对
น้องสาวไม่ชอบกินเนื้อ
อืม
อะไร
เขาผู้หญิงอืมเขาทำไม
เขาชอบกินน้ำ
อืม 不是
ดื่มน้ำ
不是水果คือผลไม้
เขาชอบผลไม้
ชอบกินผลไม้และ
ชอบกินผลไม้และ
เจ
ผักสด
อ่าอืม
น้องชายชอบใช้
อืม
ตะเกียบ
อืม
กินข้าว
อืม好
น้
อืม对
อง
น้องอะไร
สาว
อืม
ไม่ชอบ
ไม่ใช้
ไม่ใช้ตะเกียบกินข้าว
แล้วทำไมอีกเขาชอบ
เขาชอบใช้
อืม
ช้อน
อืมกับ
กับส้อม
อืม
กินข้าว